นักพัฒน์เรื่องฟูลเทคโนโลยีพวกนี้มีความสำคัญที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานจะมีตัวระบบสีโรมตัวหรือว่าหน่วเอ็กซ์คาเรนเดอร์บุคโปรดักของฟูลเนี่ยจะมี a เอไอให้ในฟังก์ชันของคาเลนเดอร์แล้วก็ไม่เสกจีนนะครับกท่าไม่แน่แต่ว่าฟูลเวิร์ดเพลสเข้าไปอินโค้ดเพิ่มนะครับแล้วมันแตกต่างยังไงกัน ที่ส่วนของฟีเจอร์ของซูมค่ะซูนจะพัฒนาฟีเจอร์นี้ขึ้นมาโปรโมชั่นตอนนี้ถึง30กันยายนนี้เท่านั้นครับเตี๋ยจะเป็นฟรีค่าติดตั้งได้สนุกมากเลยครับพี่รังสิตนี่มีข้อมูลให้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ตอบข้อสงสัยได้ดีมากเลยครับผมมีคำถามด้วยเนาะทอนี้นพอถามแล้วก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ จริงๆต้องบอกเลยว่ายอรมาออโต้กับวันทูออลเราวางแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับทีนี้ mm hmm. วันนี้ก็ดีไฟความชัดเจนได้ดีมากครับ <Yeah. S 1> ก็คงได้ต่อย,ยอดกันในส่วนของการเริ่มต้นดีกว่านะในการที่จะใช้ซูมเป็นฟังก์ชันหลักในการติดต่อสื่อสารของบริษัทครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าบอกว่าบริษัทติดต่อลําบากหรือว่าบริษัทเสียงไม่ดีตันยางขาดอายเราไม่สามารถตรวจสอบด้านหลังได้เลย mm hmm. แต่ใน่าที่ซูมเนี่ยเราควาไว